สองเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกรัชกาลที่เก้ามีเสน่ห์และความน่าสะสมตรงไหนนะครับเพื่อนๆมาเรามาพิจารณาไปพร้อมกันเลยครับเพื่อนๆเหรียญนี้นะครับผมเคยเจอมาเยอะมากนะครับเพื่อนๆผ่านมือผมมาก็น่าจะถึงสิบเหรียญนะครับก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะเป็นเหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะผลิตน้อยนะครับเพื่อนๆนะครับแต่เหรียญนี้ที่ผมเจอคือในตาของเสือนี่คือลึกคมมากนะครับตรงตรงที่เสืออ้าปากลงไปนี่คือมีความคมลึกมากผมไม่เคยเจอเหรียญผมยังไม่เคยได้เหรียญที่ปั๊มด้วยคมลึกขนาดนี้ก็ว่าได้นะครับเพื่อนยิ่งโดยเฉพาะตรงขนด้านข้างเนี่ยตรงใบหน้าเนี่ยลึกชั้นแบบเป็นมิติเลยนี่ทั้งสองฝั่งนะครับเพื่อนๆเป็นมิติเลยนะครับคมชัดขนาดใบหูนี่ยังปั๊มซ้อนแบบคมชัดเลยตัวหนังสือเพื่อนๆดูคำว่าลูกเสือแห่งชาติยังไงครับคมชัดตึงเป็นแท่งเป็นสันมีรอยปั๊มขยื่นด้วยซ้ำนะครับนะครับเนี่ยครับความสวยงามของเหรียญนี้คือแบบผมมองแล้วมันติดตาตึงใจจริงๆนะครับเพื่อนๆนะครับผิวพรรณนี่เป็นผิวเดิมธรรมชาติติดน้ำทองด้วยนะครับหลังตาพปลนี่ก็ไม่ธรรมดานะเพื่อนๆเสน่ห์ของเขานี่คือแบบคมเป็นสันนะดูแบบธรรมดานี่อาจจะดูแบบเรียบๆธรรมดาแต่พอส่องเข้าไปนะเพื่อนๆพอส่องเข้าไปได้เห็นความคมชัดเลยนี่ตรงตาพปลนี่โอ้โหมีเสน่ห์มากนะครับเรียบตึงเป๊ะเลยนะครับเหรียญนี้นะครับอ่ะมาอีกเหรียญหนึ่งนะครับเพื่อนๆเหรียญนี้เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ยอดพิธีก็ว่าได้นะครับยอดพิธีเลยนะครับอ่ะพิเศษของเหรียญนี้ในหนึ่งเดียวที่เขาพูดนะครับก็คือด้านหน้าจะเป็นรอเก้าคู่ราชินีนะครับพอพลิกมาด้านหลังก็จะเป็นเหรียญทรงผนวดคือเป็นเหรียญที่ครบครบพิมพ์ยอดนิยมนะครับเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าถ้าคู่ราชินีเนี่ยจะมีรุ่นยอดนิยมแบบหลายรุ่นมากนะครับที่แบบติดท็อปๆเลยแล้วด้านหลังที่เป็นตาทรงผนวดแบบนี้จะเป็นพิมพ์เดียวกันหมดทั้งพิมพ์ดอยตุงนะครับพิมพ์ดอยตุงแล้วก็พิมพ์ของอีกวัดหนึ่งที่ผมเคยเห็นนะครับก็จะเป็นของเชียงเชียงเชียงรายนะครับเปิดโรงพยาบาลเชียงรายนี่คือเป็นพิมพ์ลักษณะเดียวกันนะครับพิมพ์นี้คือถอดแบบพิมพ์มาจากพระธาตุดอยตุงนะครับนี่นะครับเป็นถอดแบบพิมพ์เดียวกันแล้วเหรียญนี้ดูดูเส้นดูเส้นสายฝนคมๆแต่ผมผมบอกเลยเหรียญจริงมันชัดกว่านี้มากนะแต่ว่าการถ่ายในกล้องเนี่ยมันไม่ค่อยชัดนี่เพื่อนๆดูเห็นไหมครับเส้นสายฝนคมๆนี่โอ้โหลากลงลากลงมาจนสุดนี่เพื่อนนี่นะครับฝั่งนี้ก็มีนะครับนี่คมๆนะครับเส้นสายฝนแบบนี้คมๆเลยนะครับสองรุ่นนี้ผมถึงยกให้เป็นรุ่นที่น่าสะสมมีอนาคตน่าเก็บเพราะว่าไม่มีการทำเพิ่มใหม่อีกแล้วนะครับเพื่อนๆนี่คือรุ่นที่แบบเป็นตำนานไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญที่ระลึกรัชกาลที่เก้าครับ